คอหมูย่างอยากรู้ว่าร้านไหนอร่อย คือคือร้านนี้ก่อนเลยเจ๊แดง
คอหมูย่างได้มิชลินไกด์อ่ะ
นี่เห็นไหมมีงาจริง โคตรนุ่ม เด็ด ไม่รู้อะหนูให้เด็ดเธอไม่ให้เด็ดได้ไงหนูไม่เข้าใจอะ รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะจ๊ะอยู่ที่ร้านโด่งดังมากๆเลย
สวัสดีค่ะ เป็นร้านที่เราเนี่ย search เข้าไปใช่ไหมอยากกินคอหมูย่างไงเป็นเมนูที่แบบทุกคนน่าจะชอบกิน
เออ เออ
คอหมูย่างอยากรู้ว่าร้านไหนอร่อย คือคือร้านนี้ก่อนเลยเจ๊แดง
เจ๊แดงนะนอกเหนือจากที่สาขานี้เนี่ยมีสยามด้วยนะ
มีสาขาสยามแต่อันนั้นเป็นสาขาที่เจ๊แดงน่ะไปทำร่วมกับพี่บอยปกรณ์แล้วก็ทำร่วมกับพี่เบียร์ใบโยกแต่จะบอกว่าคอหมูเขาเนี่ยไม่ใช่คอหมูย่างอร่อย
เบียร์ใบโยกเออ อ้าว
นามสกุลผิด
เฮ้ย
ต้องคอหมูย่างอร่อยมิชลินไกด์ยาวมาก
คอหมูย่างได้มิชลินไกด์อ่ะมันจะเป็นยังไงวะอยากลองอย่างแล้วแล้วมันมีเมนูอื่นอะไรที่มันจะเด็ดอีกหรือเปล่าหรือพอแบบได้แค่เมนูเดียวนึกออกปะ
อ๋อมัน เออ
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า
แต่ คอหมูต้องกินคั่วส้มตำไง
มาไปชิมกันว่าจะเด็ดหรือดอย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไรอีกอะ
เมื่อกี้แอบไปดูของคนนั้นเขากินอยู่
โอ้ยเสียมารยาทมาก
อยากเห็นไง
ทุเรศมาก
มันไปแอบอุ๊ยอะไรอ่ะกินอะไรคอหมูเธอคอหมูมันเป็นชิ้นใช่ไหมแล้วมันมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรงาเหรอของเขา <laughs> แบบเยอะมากๆอยู่
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู
อยู่บนคอหมูไปเดินไปทำเป็นแอบเหลือบเหลือบมองเหมือนจะมองหน้าเขาแต่มองคอหมูนะเดี๋ยวดู
อืมแต่เขามองหน้าเราแล้วนะ เอาจริงป่ะเป็นเมนูที่แบบ basic มากเลยอะ
ก็คืออาหารอีสานส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างอย่างนี้
ไม่น้อยน้อยกว่า basic อีกนะเวลาเราไปกินร้านอาหารอีสานคือเมนูเยอะกว่านี้เยอะเลยอะแต่นี่คือแบบเมนูถือว่าน้อยมาก
ปากกายังเข้าได้เลยปากกานี่เขียนลื่นมาก
กระดาษ
กระดาษกระดาษนี่ดีมาก
บนแมสเนี่ยบางทีเราใส่โลโก้ได้นะเออ
กระดาษดีมากแมส ใช่ไหมเวลากินหนูก็จะเจาะแค่รูปากให้เห็นตลอดเวลา
จริง
ถ้าลูกค้าเข้าหนูจะทำขนาดนั้นเลย
เออ
อ่ะบอกเลย
อ่ะเดี๋ยวว่ากันคือเวลา search ร้านเจ๊แดงเนี่ยเวลามากินคือต้องสั่งเมนูพวกนี้คอหมูย่างหนึ่ง
เธอมั่นใจว่าอร่อยไหมหนูจะได้สั่งมาเกินหนึ่ง <laughs> ยำไก่ทอดไส้อ่อนหมูย่างส้มตำปูปลาร้าลาบปลาดุก
ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ลาบปลาดุกอ่ะ
เธอเหนื่อยไหมบางทีเธออยู่กับหนูเธอเหนื่อยไหม
ไส้อ่อน สาขานี้ไม่มี
อ่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวรออาหารมาเราสั่งไปตั้งหลายอย่างเนาะ
เออแล้วที่นี่ดีมากเลยนะแบบช่วงนี้มันโควิดแล้วมือเลอะใช่ไหมเขามีที่ล้างมือให้ข้างๆโต๊ะเลยนะที่รัก
เออ ที่รักไม่ใช่นี่ของบ้านคนอื่นเขาพอเหอะเลิกถ่ายเถอะเอาจริงๆกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
เนี่ย อืมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มาแล้วครับผมเมนูอาหารของเราในวันนี้เราจะเริ่มต้นจากมิชลินก่อนเลยดีกว่าเพราะว่ามันแบบเราจะได้
จริงๆเราควรจะเก็บไฮไลท์ไว้ที่หลังนะแต่ลิ้นเธอมีปัญหาไง
เรา นั่นแหละก็อุตส่าห์หาข้ออ้างมาให้ท่านผู้ชมเขา
คือถ้าเธอเริ่มกินเผ็ดก่อนที่เหลือเธอจะแบบอรรถรสมันหายแล้วไง
นั่งอย่างเดียวครับหลังจากนั้นคือนั่งอย่างเดียว
อ่านั้นกินคอหมูก่อนเลย
คอหมูก่อนเดี๋ยวพี่กายเอาให้หนูอ้าวไป
ไม่เอาทำไมพี่กายเป็นคนอย่างนี้หนูเลือกเองเพราะถ้าพี่กายจะให้ชิ้นเล็กขนาดนั้นอ่ะ อ่ะจริงๆตอนแรกเราแบบแปดสิบบาทเฮ้ยแปดสิบบาทโอเค ไม่ได้
มันก็ไม่ได้น้อยแต่มันก็ไม่ได้เยอะคือแปดสิบบาทเนี่ยขายเป็นขีดก็คือขีดละแปดีสิบโลละแปดร้อย
คือเขาขายเป็นขีดอ่ะ อันนี้คือหนึ่งข ด อืมจะเอาดีๆอ๋ออันนี้ไงที่หนูบอกงานี่เห็นไหมมีงาจริง อ่ะ อือหือ อือหือ โคตรนุ่ม
ตะกี้ตอนเอาส้อมจิ้มเข้าไปรู้สึกได้เลยว่านุ่มมาก
หอม นุ่มหวานหวานเค็มๆมันข้างนอกมันจะหวานหวานแล้วพอกัดเข้าไปมันจะเค็มๆมันนุ่มอ่ะมันนุ่มอะไรวะพี่กายมันอร่อยมาก
เหมือนที่พี่กายทำปะ
ตรงไม่เหมือนเลย ข้างในกัดกัดเข้าไปแล้วนุ่มแบบเหมือนมันมันแตกออกมา อีข้างนอกที่เขาเคลือบมาดีมากเลยเป็นไง
มันนุ่มมากแต่สำหรับพี่กายรสชาติเบาไปนะเข้าใจไหม
หมายถึงเธอหมักไม่เขาหมักไม่ถึงเนื้อ
ไม่
อร่อยแค่ตรงขอบขอบขอบนอกเหรอ
ขอบนอกของเขาอร่อยมากแต่ว่า สำหรับพี่กายพี่กายชอบที่มันเข้มข้นกว่านี้เค็มกว่านี้หวานกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คือกัดเข้าไปแล้วแบบได้ texture งางา
อ่ะ ลืมน้ำจิ้มใช่ไหม
อร่อยมาก นุ่ม
อืม
พอกินด้วยกันแล้วมันแบบพอดีอ่ะเพราะน้ำจิ้มเขาเข้มข้นเว้ย
น้ำจิ้มเขาเข้มข้น
อื
อืม
มสองจานไม่พอสั่งมาอีกเลย อยากอยากให้ได้ยินนะ
นุ่ม นุ่มฉ่ำแล้วตรงเปลือกมันจะมีความกรึบกรึบกรึบใช่ไหม
เสียง ใช่ งางาแล้วแบบรสชาติเปลือกมันดีมาก
มีหอมงาไม่ใช่น้ำมันงานะแต่หอมเม็ดงาแล้วเป็นคอหมูย่างที่เผ็ดเด็กกินไม่ได้
แม่ หอม เด็ด ไม่รู้อ่ะหนูให้เด็ด เธอไม่ให้เด็ดได้ไงหนูไม่เข้าใจอ่ะเธอ bias เธอกำลังคิดว่าคอหมูเธออร่อยที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอกำลัง bias
มิชลินมันคือมันเราหวังไว้เยอะมากนึกออกปะถามว่ามันอร่อยอร่อยโคตรอร่อยเลยถ้าที่ตัวเองชอบอ่ะชอบเข้มข้นกว่านี้คนอื่นอาจจะไม่ชอบแบบที่ผมชอบไงแต่แม่งก็เด็ด
มันโคตรเด็ดสำหรับฮารุ
ของผมให้แบบเด็ด
หนุ่ม นิสัยอ่ะธรรมชาติพี่กายเป็นคนมีน้ำจิ้มก็ไม่เคยจิ้ม
ใช่ไม่จิ้ม
เป็นคนกินอะไรก็ไม่จิ้มน้ำจิ้มแตกต่างจากฮารุคือขอทุกน้ำจิ้มบนโลกชอบจิ้ม
ใช่
เนื้อออกไหมพี่กายเขาก็เลยจะชอบกินแบบที่มันแบบ
กินไปเลยแล้วแบบอร่อยเลยอ่ะ
มันกินไปเลย ส้มตำปูปลาร้าอันเนี้ย
ส้มตำปูปลาร้าราคาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เผ็ดไหม
แบบ อืม เจือเจือเป็นส้มตำที่แบบ
อร่อยกินแล้วแบบ
ไม่ขับมากินส้มตำอ่ะเอางี้เดี๋ยวแต่ถ้าแบบหนูจะยอมเข้ามาในซอยเล็กๆที่แม่งไม่มีที่จอดแล้วลำบากลำบนหาที่จอดเพื่อซื้อคอหมูย่างอ่ะแต่อันนี้คือไม่พี่ที่ตำส้มตำอ่ะ
จัดจ้าน
จัดจ้านอยู่นี้
อันนี้ไม่ค่อยจัดจ้านคือกินมาเป็นแบบมารวมๆกันอะ
ได้
ได้แต่ถามว่า
นี่หนูไม่ให้ว่ะ
อืม
ไม่อ่ะอันนี้ดอย
ดอยไป
นะ
อันนี้คือไฮไลท์ของเขาอีกอันหนึ่ง
มันขึ้นขึ้นป้ายอ่ะขึ้นป้ายร้านอ่ะอ๋อมันก็คือไก่ทอดแล้วเขาเอามายำเหมือนน้ำยำปลาดุกฟูอ่ะเก้าสิบบาทยำไก่ทอดเก้าสิบบาท
เออ ยำไก่ทอดกรอบ มายำ
อืม นึกภาพไม่ออกมันคือไก่ทอดไก่ทอดที่เรากิน ข้างทางรสชาติเหมือนเลย เขาก็เอามายำใส่น้ำยำเหมือนน้ำยำปลาดุกฟูน้ำยำมะม่วงเฉยๆอ่ะ
อร่อย
อร่อยแหละ แต่แบบ
ไม่ได้กินง่ายนะหายากนะ เมนูเนี้ย
มันแค่ไม่มีใครทำพี่กายสำหรับหนูนะมันไม่ได้ Amazing ขนาดนั้นอะ รสยำมันไม่จัดอะหรือว่าเขาไม่ได้เน้นรสจัดวะที่นี่
เขาเขาไม่ได้เน้นรสจัด
อาจจะเป็นคนแบบเน้นรสจัดกลางๆเราอาจจะต้องบอกเขาเพิ่มแบบอย่างส้มตำเมื่อกี้ก็แบบกลางๆมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่แย่
อร่อยแหละ อร่อยอ่ะมันไม่มัน
ไม่ดอยอะ
ไม่อร่อยอ่ะ
จะไม่แบบจะพูดไม่ได้เหมือนคอหมูย่างอะมันไม่ได้เด็ดมันไม่ได้เด็ดอย่างนั้นอะ
เอาอันนี้นะ เด็ด
ไม่กล้าพูดอะ อืม
เด็ด
ไม่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ดอยอ่ะ
มันไม่อร่อย
แต่มันพูดเด็ดไม่ได้อ่ะแต่ส้มตำเมื่อกี้หนูให้ดอยนะ ถ้ากินส้มตำหนูกินอันนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ไง ก็ใช่ไงถึงว่าให้เด็ดไง
เอออันนี้อ่ะให้เด็ดได้
อืม
เด็ดเด็ดแบบสั้นๆมากๆอ่ะ
อืม
อืมเอาอย่างนั้นดีกว่าต้มได้ไหมต้มเอาจริงๆดูดีมากหนูชอบแปดสิบบาทเออโอเคมันเป็นน้ำใสๆที่ถ้าเกิดสมมุติรสมันถึงนะมันจะดีมากเลยอ่ะ
มันจะคันศีรษะขึ้นมาทันที
จริง อืม เปรี้ยว
อ่า
คือต้มแซ่บ เปรี้ยวมาทุกรส
อืม
อร่อย
อร่อย
มันต้องเปรี้ยวแล้วก็แบบตามด้วยรสอื่นมา
เค็มเผ็ด
มีมีครบทุกรสนะแต่รสที่โดดออกมาที่สุดคือเปรี้ยว
เปรี้ยวซึ่งดี
อร่อย
เลือกเป็นดีสิ่งที่ดี
เฮ้ยอันนี้ดีเราเคยไปกินบางร้านต้มแซ่บใช่ไหมต้มแซ่บกระดูกหมูแบบเอ๊ะ
หั่นบางๆบางๆอ่ะ
baby it's a baby หมูแบบเล็กๆเออเยอะหมูแบบใหญ่มากอันนี้โอเคให้เฮ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้แค่แปดสิบบาทให้เยอะขนาดนี้คือดี ดีมาก อืม
ลาบปลาดุกนะ
โอ้ยหอมหอม
เจ็ดสิบบาท
เขาทำข้าวคั่วเองอะหอมมาก ข้าวคั่วดีมาก อืม สดชื่น
อร่อยเหรอ
เปรี้ยวอร่อยอร่อยเลย
เนื้อมันดูละเอียดมากเลยอ่ะพี่กาย
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
เฮ้ยอร่อยเลยชอบเลยอ่ะ
อุ๊ยอยากลองแล้วอ่ะ
เฮ้ยดีมาก หนูต้องลอง อร่อยอร่อย
อืม หอม
หอมกินเลยข้าวคั่วหอมมาก
หอม โอ้ย
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก ไอ
เนื้อปลามันละเอียด
ใช่ใช่
เผ็ดเปรี้ยวโอ้โหอันนี้เด็ด
อร่อย เด็ดมาก
ขนาดนี่กินปลาดุกนะถ้ามันมาเป็นตัวนี่หนูผ่านเลยอันเนี้ยหัวมันไม่มาละ
เด็ด เด็ด
ไม่มีหัวมาให้เห็นอันเนี้ยเอาแต่เนื้อมาขอลองส้มตำไทยได้ไหม
จริงๆชอบปลาร้ากลิ่นแรงๆ
อืมน้องน้องเบาแบบ
อยากชิมเลยอะ
ใช่หนูกินตำไทยละหนูไม่ค่อยชอบกินตำไทยนะแต่เวลากินตำไทยร้านที่มันตำอร่อยอ่ะเราจะรู้เออตำไทยอร่อย
ต้องเบาๆต้มตำของเขาเบาๆ
อืม
ถ้าเราอยากได้จัดจ้านจริงๆอาจจะต้องสั่งแบบขอจัดจ้านนะอะไรเงี้ย
อืมอันนี้เบาไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ไม่แบบ
อันนี้ไม่ได้อันนี้หนูให้ดอยเลยพูดได้เต็มปากเลยอันนี้ดอยอ่ะซุปหน่อไม้เมนูสุดท้ายรีบกินเลยนะจะกลับไปกินคอหมูย่างอีก อืมหนูว่ามันเป็นที่ปลาร้าเขา ซุปหน่อไม้นี้ก็เบา
เบาจริงๆต้องเข้าใจก่อนนะคือกายกับพะลุอะชอบกินแบบหนึ่งคือจัดจ้านถึงแม้ว่าตอนนี้ลิ้นจะไม่โอเคแต่จัดจ้านนะที่นี้คือแบบปลาร้าก็ต้องแบบ
คือจัดจ้านในที่ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเผ็ดอย่างเดียวนะจัดจ้านในที่นี้หมายถึงว่ามันจะต้องมีเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานที่มันแบบมันรสชาติมันเต็ม
หนักๆ อ่ะ
มันเต็ม
เออ
ไม่ใช่มาเบาๆทุกอันอันเนี้ยมามาตรฐานเราสองคนเป็นคนชอบกินแบบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าทุกร้านที่ทุกคนบอกอร่อยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะหมายถึงอันนี้ลิ้นเราสองคนลิ้นเราสองคน
ใช่ แค่เราสองใครไม่ชอบแบบที่พวกเราอ่ะไปกินตามพวกเราก็คือไม่อร่อยนะบอกให้เพราะมีหลายคนที่อร่อยเด็ดเข็ดดอยนะไปตามพวกเรากินแบบหุยแบบที่เราบอกว่าแซ่บอร่อยมากแล้วเขาบอกเขากินไม่ไหวเลย
อาจจะบอก ใช่ กินไม่ได้มันมันจัดไป
กินไม่ได้เพราะว่ามันแบบมันจัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ แต่อันเนี้ยคือเราสองคนชอบกินจัดอ่ะอันเนี้ยคือคือมันเบา
อืม
มารสชาตินี้หนูดอย ร้านเจ๊แดงนะที่ได้มิชลิน
ต้องกินเลย
ไกด์นะ
นี่
หนึ่งคอหมูย่างลาบปลาดุกต้องกิน
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บต้องกินอันเนี้ยสามอันเนี้ยต้องกิน
เออ เน้นๆเลย
เดี๋ยวเรานี้เราจะขออนุญาตติดสติกเกอร์อร่อยเด็ดเข็ดดอย
เขาจะแกะออกหรือเปล่า
อ่ะพี่กายไปติดเลยไปติดเองเลยถ้าด่าเขาจะได้ด่าเธอ
ไม่ไปติดเลย
ไปก่อนนะจ๊ะอร่อยเด็ดเข็ดดอยเราจะติดสติกเกอร์แล้วก็เราสั่งคอหมูย่างมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะกินคอหมูย่างเพิ่มอร่อยจริง
ปลาดุกไม่ทันละไปสั่งเหมือนกัน
ๆลาบปลาดุกหมดแล้วเหรอ
บอกอร่อยปุ๊บไปสั่งเลย แล้วเขาบอกรออีกนานเลย
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่
สติกเกอร์อร่อยเด็ดเข็ดดอย เรียบร้อย